ไม่ไหวแล้วอิ่มมาก อิ่มสุด คอยบอกเสมอบอกย้ำๆเสมอว่า คอยอยู่ซีลาอยู่หาเงินหาข้ามแบงซีลา ช่วงนี้ก็ว่าได้ผิดได้พลาดไปได้พี่น้องอยู่จะสีแล้ว ว่าได้มีอหย่าง ว่าได้มีอหย่างให้เครียด นอนอิ่มแต่ละมื้อนี่ก็โอ้ยบุญหัวแล้วมีแบบว่านอนมีเวลานอนแล้วคือทุกวันนี้ดีมากๆ ตอนเย็นเจอกันจ้าใช่ครับทุ่งศรีอุดมคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกเต็มวงนะครับ เต็มวงพี่น้องมากเลย มาเบิ่งเอา คนไหนคนไหนมากันหนึ่งเราล่ะ
จะได้รีวิวเสื้อกี่โมง
เมื่อบอกเรากับพวกกันมือในงานเขาอะครับ งานเข้ารัวๆ งานเข้ารัวๆ
ลูกค้ามาจากที่ไหนนะคะ มาจากเท็กซัสค่ะ ว้าว มาดาวสุดๆอร่อยไหมคะ อร่อยมากค่ะ
ลูกค้ามากิน อยู่คาเฟ่
วันนี้เป็นชีสเค้กบ้านไหม้นะคะ แล้วก็ ลอดช่องมินิที่ขายดีมากๆเลย
ขอบคุณคิวงาน เข้าวันเดียว2คิว ฮึบฮึบฮึบ
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่
มีแค่พรุ่งนี้นวนครนอกงานวิ่งอีสานเต็มเดือนเลยฝากมาหาใช่ครับ มีแค่พรุ่งนี้ ที่อยู่กรุงเทพ แม่งมีเมื่อไหร่
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอใน
แมงมันก็เยอะ แม่แซมไม่อยู่ แม่แซมไปรับงานแต่งหน้า แม่แซมมีไปรับงานแต่งหน้าพี่น้อง แม่แซมมี่ไปรับงานแต่งหน้าแล้วก็แกก็มีงานเจ้าสาวด้วยคือแกแต่งหน้าให้ผมแกก็ไปงานของแกด้วยผมก็ให้แกไปรับงานต่างๆด้วย เพราะถ้าเกิดงานแต่งหน้าแกก็ได้เงินเยอะกว่าแต่งหน้าให้บอสเนาะแกก็ อะไรที่แกรับไปแล้วแกก็ไปด้วยบอสไม่ได้ปิดกั้นใครคือ ถ้ามันได้เยอะกว่าที่นี่ก็ไป อีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้ว่าไม่มีใครแต่งให้พี่เดี่ยวแล้วก็แต่งให้อยู่ ก็มีคนแต่งให้อยู่พี่น้อง มีคนแต่งให้อยู่ พักกาแฟรอชิมกาแฟเอสเปรสโซ่เลยนี่ พี่น้อง
ผลไม้
น้ำของเราขวดบักใหญ่หนึ่ง น้ำให้อ้วนไหมนี่
ครับ
น้ำให้อ้วนอยู่นะมันบวม
ไม่ถ้าเรากิน6 ลิตร มันจะขับทุกอย่างออกมา
เป็นช่วงดอกอันเพื่อได้กินน้ำเป็นลิตรนี่เป็นช่วง น้ำตาลไปดูแลร้านรอโกกิกับบอสแล้วช่วยกันดีมากพี่น้องตระกูลนี้ใช่ คอยนี่แหละเป็นคนสั่งไปพี่น้องทางบ้านใครก็อยู่อัน ขอนแก่นซื้อ ไปซอยกันตัว น้ำตาลก็ต้องหาเรียนรู้ว่า คาเฟ่มีอะไรยังไงบ้างโกกิเขาก็มีอะไรของเขาไปโกกิมันก็ทำหลายอย่างถ้าช่วยกันถ้าทุกคนช่วยกันได้โดยที่แบบว่าทำได้เหมือนกันแทบทุกคนน่ะมันก็จะแทนกันได้เวลามีเวลาจำเป็นอาทิเช่น โกกิเข้าโรงพยาบาล หรือเพื่อนแฟนไม่อยู่ไปต่างประเทศน้ำตาลก็สามารถ ไปเช็คได้ว่ามือนี้เงินร้านนี้ขายได้จักบาทค่าเฟขายได้จักหมื่นจักแสนมือนี้ ปิดยอดเท่าใดต้นทุนจักบาทแล้วเท่าไหร่ให้หูจัก สิเดไว้บ้างใจใดพี่น้อง มีข่อยลงเป็นคนแรงบอหรือมีโกกีรอดมาดูแลได้บอน้ำตาลก็ต้องเป็นคนต่อไปที่สามารถควบคุมดูแลตรงนี้ได้นะครับ อะไรนะ เฮียละอิ่มมา
กะปิ
เป็นแต่เงินดี
สับปะรดช่วยย่อยค่ะ
ว้าว
กาแฟบิ๊กมาแล้วค่ะ
เอา คือเรียกอิจิเลย
แจ็ค
มึงสั่งยังไงเนี่ย
ก็สั่งเอสเปรสโซ่หนึ่งแก้ว มันไม่แก้วอะไรกันอยู่อะไรแบบแก้วไหม
ปลาเอเปโซ <laughs> แม่แล้วต่ำ เอามาเลยครับเชิญครับมาเลยมา
แก้วอีจีดิ เบรกกาแฟเหรอ ไอ้บอสไอ้บอส
ไอ้บอ
ฟิลเตอร์ก่อน
ป้าบอสพี่เดืองามแล้ว
ว่า ถ้าสิจำมาได้ได้ในเฟซ
เตี๋ย
บอกดูนะ
ทำอะไรดีตี
ฮะ ใช่
ใช่เหรอ
อันนี้
ไปถ่ายคลิปเป็นต้องเฟซตัวเจียวเร็วๆแล้ว
สิเป็นพยาบาลฟินแลนด์ปะคะถ่ายรูปให้แน่ค่ะสาว ถ่ายรูปสามคนนี้ให้แน่สิ
จ้า ยังได้สวดอีแม่ ขอบคุณครับผม
ไปซื้อกันไหม
แล้วขี่หอดไปหมด
อัน มาเรียกไปบ่นี่
อายุค่ะเหลือค่ะ
เรามา
เสื้อผู้แม่ลายเด้อ เออพอดีล่ะใครคือเดือกอยู่
ถุงเคิง
ทัน
พี่ฮันนะ
เอา ขอบคุณนะครับเจอกันตอนเย็นนะ
ให้เด็กเลย
ญาติค่ะ
มา
แม่ไรเบิ้งไรรถเพิ่นอยู่ค่ะ
แม่นบ่แม่
กล่องกับบ่งาม
เห็นผมได้สดติเมื่อกี้
เห็นค่ะ
ถ่ายแล้วต้องไปดูคอนเสิร์ตนะคะแม่
คอมเมนต์อยู่เพิ่นบ่ได้อ่าน
มือแรกไปเด้อแม่เด้อ
เพิ่นไปกิน
มาเปิดทุกคนตั้งแต่หน่อยมาหลังก็ยาวมากนะแต่ว่าหลายบ้านแตงก็ซื้อไอ้จำอะไร มา
อย่ามากำลังมากของรัสเซีย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวหนูจะไปดู
ไปนะจำได้ไปก่อนเดี๋ยว
กี่โมงคะ
4 ทุ่มเป็นต้นไปแต่ผมขึ้นก็เกือบ5 ทุ่มนั่นแหละเล่นหลายชั่วโมงอยู่ไปเลย
นั่งกินข้าวอยู่แหนมเบิงแมนบนอ
พ่อแม่
จ้ะ
แม่ขึ้นไปยืนรวดจีบขา
หน้าคุณแต่คงไม่ใช่หรอกไม่ใช่ศิลปินหรอก
ทำไมไม่แต่งหน้าจำไม่ได้หรอก
โอ้
มึงเปล่าไปของน้ำอยู่นี่
ถ้ามีคนสดทุกมือ
เบิ้งเขาเสมอตีแม่ <coughs> สิบโมงกัน
ขอบคุณค่ะ
อ้า
ไปนะคะแม่
ผมเนี่ย
นะคะ
เบิงไลฟ์สดเอาดอก
เอา
ไปก็ได้
ไปเด้อไปเด้อค่ะ
ที่บอกนี่คือแบบว่า เห็นเราบอกศิลปินเท่า ได้ครับเชิญครับมา ศิลปินเหรอ ตามกับไทยหลุดล่ะ เรียว
มาแล้วแรกเลย
คุณถ่ายไหม
สับปะรดช่วยย่อยนะจ๊ะสับปะรดช่วยแบบ มีสายสรุป ในปริมาณ
ขอบคุณนะครับพี่ มือแรงครับอยู่บอกงานนี่ไปเด้อไปเด้อ
ไปเยอะเราได้ถึงเปลี่ยน
มาสวัสดีจ้าโอ้ก็ได้เห็นเบิร์ดแล้วมือแรงก็เราไปอย่างคนเนาะ เครื่องอำเภอเราเนี่ยเห็น
ไปเบิ้งเจ้าสู้มือ
แม่แม่ มือแรงไปเด้อแม่เอ้ยแม่ใจเนี่ย
ลูกน้อยร้านน้อย
บอกไม่รู้ไม่รู้ป่ะ
เอา เลี้ยงหลานหลานก็เลี้ยง2 ปี
อืม
1 2
ขอบคุณนะครับ นี่เนี่ยแม่ มาเขาของน้ำที่บนทุกคนแม่
แม่เบิ่งซูมือ
แม่ย่างไก่เมื่อกี้เนี่ยแหละมันจับอะไรซื้อพัดแตงหนา
แม่เบิ่งซูมือ
บ่
งามงามงามกว่าเก่า
งามกว่าในกล่องบ่ งามกว่าในกล่องบ่แม่
งามอยู่ในกล่องก็งามแต่ว่าตัวจริงมันผิวเนียน
เห็นบ่ล่ะ สีน้ำตัวเกียว
<laughs>
คือเอาลูกมา
ไปส่งหมู่บ้านนี่แม่
มีตู้ส้ม
เอามาสักคนที่กัน
เดี๋ยวชิดจังแม่
ไอ้ที่แก
แต่เดี๋ยวยังอยู่หันน่ะเบิร์ทุกคนน่ะแม่ หมวกเสียแดงๆกันชิดจังกันบ่น่ะหันหลังให้แม่น่ะนะ
แม่จำไม่ได้ดอกจ้า
ยืนอยู่ข้างกันจับบ่ได้มันแต่งหน้า
คือคอนวอยเหมือนนั่นล่ะ <laughs> เคยเจอ ของม่วงพระมหาชนกปะ
เอาเมื่อกี้บอด อันมันหลีที่บอดปะนะ
คีย์บอร์ดโตเกียวคือมีหลายคนมี10 คนบุตร
ทำไมมือเบส มานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะ
ไทยแน่ไทยเอฟซีต้องยุรีดีใจแล้วเนี่ยเอานี่มายืนเฮี้ยงกันเนี่ยสู
อีปอกที่เปิดกันเด้
มาจ้าเอาใครชงน้ำจ้า
คือผมแถวนี้
บ่แมนมีคนชงมีคนขายของมาเนี่ย
ของมาหมด
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ก็บ่เอานะ
ไปเรื่อยๆไปส่งน้ำเด้อ คุณแม่สวัสดีครับมาครับมาเลยครับแม่มา คุณแม่นั่งนี่ก็ได้
โอ้ยเห็นแต่อยู่ในไลฟ์สด
เอาวันนี้ผู้จัดการใครบอกเพื่อส่งคำสั่งเลย
ขอบคุณนะคะ
ผู้จัดการคือเก่าแหละ
จะไม่ตอกบัตรเข้ามา
อ๋อ จ้ามาเลยจ้าครึ่งอำเภอแล้ว เหมือนนั่งรอลูกค้าทางเข้าร้านเลย มาเลยจ้า มือแรงมาอีกเด้อ
มาอยู่จ้า อยู่กรุงเทพจะน้ำไปเบิ่ง
บอก มือแรงไก่เบิ่งเลยเด้อ
เมื่อยกับกรุงเทพแล้วค่ะเด้อกับไปน้ำกัน
มาเล่นไก่กระดอกต้องการกำลังใจที่มือนี่นะ
อุ้ย
อย่าให้เงาเงียบเล่นเล่นผู้เดียวอะไรเด้อ
อุ้ย บ่ได้
บ่เคยมาจากเทีย
มาครั้งแรกนะเนี่ย
อุ้ย หลายคนหลาย
บ่ครับ
แม่นจ้ะ
หลายแล้วพื้นมาเนาะตกเกี่ยวมามีคนมาเบิ่งบ่ล่ะ
เอาโตเกียวเขาก็มักอยู่ด้วยล่ะ
ไม่ขอเหมือนเงื่อนละติมือสุดท้าย
เขาใส่กันเบิดล่ะ
โอ้ยเขาเก็บไว้มือสุดท้ายอยู่
ถ่ายมาเลยครับ ไอ้ผู้ไทยบอสตีไทย
วายุคนคือหลายแท้
นั่นนะ
ให้ป่ะครับ มานี่มานี่กันเลยครับมาเข้ามาเลยครับ
มาถ่ายถ่ายอันนี้ก่อนถ่ายนี่ก่อน
มาถ่ายเห็นไหม
อะไรล่ะ
ถ่ายงามๆเด้อ เด้อ โว้ย
นั่งก่อน สองสาม โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันมาแรกเด้อจำไหนก่อน ที่เรียกคันเดียวหาผม
อุ้ยตัวจริงขึ้นมา
<laughs> ยา
มึงไหลสดแล้วนะมา
น้ำหาตี
เมียน
อยู่บอกไหนต่อตี
เมียน
ผมมาอีดีเขาน้ำมันนั่นเลยสด
หนึ่งสองสาม นี่เพิ่นเบิ่งไลฟ์สดอยู่นะ
ผมแม่อีดี
จงไว้ไทยเหมือนแรกน้ำเลยนะจ้า
มือแรกไปบ่นี่
อยากมาอยู่
บ่ได้ดี
FC ได้ดิ FC ได้ดิ
ถ่ายรูปแล้วข่อยมีหลักฐานข่อยไม่ได้จ่อข่อยแล้วข่อยจำหน้าจะไป
พี่บิ๊กขอบคุณหลายๆนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม
หล่อมาก
ใช้กล้องเฮ้า กล้องไหนครับกล้องนี้เหรอ
หนึ่งสอง
เอากล้องนั้นค่ะ
เอาไปลองทำต่อ
เป็นก่อนเป็นหนึ่งก่อน
ก่อนเราต้องไปเสียค่าก่อนผู้แรงนะ
ได้
ราคาไม่มี
หลักฐานอย่างนี้แล้วจะได้เห็นหน้าได้นะ
เจอกันก่อนแรก
เจอกันครับผม ไม่ได้มาครับน้ำตาลไม่ได้เดินสายแล้วน้ำตาล ไปเป็นพนักงานคาเฟ่
ผู้จัดการ
เป็นไปทำกิจการแล้วไปลุ่งด้านกิจการ
เป็นผู้จัดการแล้ว
เจียวประเด็ก ซองประเด็ก เจียวหัว